สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มาเจอกับโบนะคะ เช่นเคยค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการบ้านกันนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะที่เราเลือกพามาชมกันนะคะ จะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นด้วยกันสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่อเงินสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ที่สุขาภิบาล ห้า ซอย หกสิบ นั่นเองค่ะ ติดริมถนนใหญ่ เดินทางง่ายเชื่อมกับถนนหลายสายเลยนะคะ และสำหรับบ้านที่เราพามาชมกันวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่ดีมากๆเลย และในบ้านจะเป็นยังไง เข้าไปชมด้านในกันค่ะ เข้ามาชมในตัวบ้านกันนะคะคุณผู้ชม บ้านนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ตารางวาด้วยกันค่ะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ แล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ แต่ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเปล่านะคะ มีติดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในบ้านจะจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านอีกหนึ่งคันค่ะ ส่วนในตัวบ้านนี้นะคะ เราเดินเข้ามาเราจะเจอกับห้องรับแขกนะคะ หรือว่าโถงกว้างๆแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นมุมรับแขกก็ได้ หรือว่านะคะใครอยากจะหาเฟอร์นิเจอร์พวกโต๊ะกินข้าวหรือว่าของตกแต่งบ้านเนี่ยสามารถจัดวางได้เลย เพราะว่าบ้านนี้เนี่ยด้านในตัวบ้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ลึกเข้ามาในตัวบ้านนะคะคุณผู้ชม ด้านนี้ค่ะเขาจะเป็นส่วนพื้นที่ด้านหลังที่สามารถทำเป็นครัวได้ แล้วก็ด้านหลังสุดเลยค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนต่อเติมนะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นครัวไทยได้ บริเวณชั้นหนึ่งค่ะจะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันนะคะ ด้านในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ขึ้นมาชมบริเวณชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองจะมีทั้งหมดนะคะ สามห้องนอนด้วยกันและอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องนอนนะคะที่เป็นห้องนอนเล็กจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านเลยนะคะ ซึ่งห้องนอนเล็กค่ะทำเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่น หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ และบริเวณห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านหน้าสุดของตัวบ้านเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่นี้นะคะ วางเตียงแบบหกฟุตได้ วางเฟอร์นิเจอร์ได้อีกหลายชิ้นเลย และห้องนอนนี้นะคะก็จะมีระเบียงหน้าห้องด้วยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถออกไปรับอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ ห้องน้ำบริเวณชั้นสองนะคะ จะมีหนึ่งห้องด้วยกันค่ะ ที่เป็นห้องน้ำส่วนกลาง มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และก็แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ บ้านนอกโครงการสุขาภิบาล ห้า โดยเริ่มต้นจากถนนหทัยราษฎร์ ขับตรงไปบนถนนหทัยราษฎร์ประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล ห้า ขับตรงไปบนถนนสุขาภิบาล ห้า ประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล ห้า ซอย หกสิบ ขับเข้าไปตามทางอีก สองร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ที่เราพามาชมกันค่ะ ใครที่มีงบประมาณจำกัดอยากจะได้บ้านในทำเลดีๆ แบบนี้ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการยื่นสินเชื่อค่ะ เรามีที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยแนะนำให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านหรือว่าการยื่นสินเชื่อ บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ พิมพ์แชทมาหาพวกเราได้เลย ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางของเรานี่เลยค่ะ กับแอปพลิเคชันบ้านๆแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ง่ายเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น ดาวน์โหลดปุ๊บนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกชมทรัพย์ของเราได้เลย ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่า อยากจะได้งบประมาณประมาณเท่าไหร่นะคะ หรือว่าอยากจะได้ทำเลในแถวไหน ง่ายเพียงแค่คลิกเดียวค่ะ ที่แอปพลิเคชันบ้านๆของเรา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของแจมเราค่ะ ลาคุณผู้ชมกันไปก่อน สวัสดีค่ะ